อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้สร้างบุญกุศลเข้าสู่จิตใจเอาไว้ถ้าเมื่อเรามีบุญกุศลในจิตใจแล้ว บุญกุศลนั้นจะเป็นผู้พานำเราไปสู่ความสุข แต่เรามีบาปถ้าเราทำแต่บาป บาปมันไม่เอื้ออำนวยได้มีแต่พาชักตกนรกหลุมไหนลึกๆถ้าทำบาปหนักนะ ถ้าทำบาปเบาขึ้นมาเลยกลับมาเป็นเปรตมาเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานมาเป็นคนบ้าใบ้หูหนวกตาบอดเป็นได้ทั้งนั้นอันนี้คือ บาปอกุศลเป็นเพื่อนสอง นำดวงจิตใจของพวกเราไปเกิดในภพภูมิต่างๆ เพราะนั้นให้พวกเราท่านทั้งหลาย ให้ประกอบคุณงามความดีสร้างบุญกุศลให้เป็นเพื่อนสองของเรา อยู่ตั้งอยู่ในความประมาท หากินเป็นเป็นวันอยู่เป็นวันวันแล้วก็หาเงินคำทรัพย์สมบัติใครได้เงินมากก็แปลว่าผู้นั้นฉลาดยกยอปอปั้นกันเชิดชูบูชากัน เป็นหน้าเป็นตาในชุมชนสังคม แต่ถ้าว่าคนนั้นหาแต่เงินอย่างเดียว ไม่ได้หาคุณงามความดีไม่ได้สแสวงหาบุญเข้าสู่จิตใจแล้ว หลักของพุทธศาสนาไม่ได้ยกย่องนะถึงจะรวยก็รวยไปเถอะ รวยก็เงินทั้งหลายทั้งปวงนะส่งร่างกายของเราเข้าไปโรงพยาบาลเท่านั้นเอง ให้หมอดูแลรักษาห้องดีที่สุดยาดีที่สุดหมอดีที่สุด เนี่ยเงินเนี่ยส่งถึงโรงพยาบาล ไม่เกินนั้นตาย จากนั้นญาติพี่น้องที่เนี่ยลูกของข้าดีหลานของข้าดีสามีภรรยาของข้าดีที่สุด ญาติพี่น้องที่ว่าดีที่สุดนั่นก็ส่งถึงเมรุ พอวางดอกไม้เสร็จแล้วก็หันหลังออกมาไม่มีใครจะไปเป็นเพื่อนอีกละทีนี้ นี่แหละข่าวนั้นแหละอัตหิอัตโนนาโถละวะเนี่ย ตนแลเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้นอกจากตัวของเรา นอกจากใจของเราใจของเรานั่นที่ได้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ บุญกุศลนั่นแหละจะเป็นเพื่อนสองเราเดินเคียงข้างเราไปหลายแบบนี้ ถ้าว่าเราไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล มีแต่บาปอกุศลบาปอกุศลนั่นแหละจะเดินเคียงข้างเรา เพราะนั้นให้พวกเราเนาะมองดูที่ว่า ในชีวิตของเราตั้งแต่บัดนั้นมาถึงบัดนี้ เป็นที่อุ่นใจได้อย่างเป็นที่พอใจได้อย่างในการสั่งสมบุญกุศล เข้าสู่จิตใจของพวกเราถ้าว่าพวกเรายังห่างเหินอยู่ ก็ควรพยายาม ประกอบคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจของเรา ไว้ให้มากเตรียมไว้ให้ดีนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ